สิบห้า วิธีที่เจ้าแมวใช้บอกรักทาสแมว อย่างเราหนึ่ง หาของขวัญมาให้เชื่อว่าทาสแมวทั้งหลายคงเคยได้ของขวัญแปลกๆจากเจ้าเหมียวไม่ว่าจะเป็นหนูหรือนกที่มาในคราบร่างไร้วิญญาณ ทั้งนี้แมวมีสัญชาตญาณของการเป็นผู้ล่า ถ้าเจ้าเหมียวคาบเหยื่อที่พวกมันล่าด้วยตัวเองมาให้ แสดงว่าพวกมันเห็นคุณพิเศษสุดๆไปเลยนะสอง ร้องรี่เจ้าของแมวจะร้องใส่กันเมื่อตอนที่ยังเป็นลูกแมวตัวเล็กๆเท่านั้น เมื่อโตแล้วพวกมันจะไม่ร้องใส่กันนอกจากตอนที่ทะเลาะกันเท่านั้น ดังนั้นถ้าแมวของคุณร้องใส่พวกมันไม่ได้กำลังบ่นให้คุณหรอกนะ แต่พวกมันกำลังบอกรักคุณอยู่ต่างหากสามเดินตามคลอเคลียไปทุกที่การเดินคลอเคลียพันแข้งพันขาของเจ้าเหมียวเป็นการแสดงออกว่าพวกมันอยากอยากอยู่ใกล้ๆคุณตลอดเวลาถ้าพวกมันเผลอทำให้คุณเดินสะดุดก็อย่าโกรธพวกมันล่ะ เพราะพฤติกรรมเหล่านี้สื่อถึงการชอบหรือติดเจ้าของมากๆนั่นเองสี่ จ้องแบบไม่วางตาเวลาที่เจ้าเหมียวจ้องคุณแบบไม่วางตาพวกมันไม่ได้กำลังวางแผนทำร้ายหรือยึดครองบ้านของคุณอยู่หรอกนะเพราะถ้าไม่รักจริงพวกมันจะไม่ยอมสบตาตรงๆด้วยเด็ดขาดห้า นอนโชว์พุงพุงอ้วนๆถือเป็นส่วนที่แมวหวงมากๆเลยละพวกมันจะไม่ยอมให้ใครเห็นง่ายๆเด็ดขาด เจ้าเหมียวจะนอนหงายโชว์พุงก็ต่อเมื่อพวกมันรู้สึกปลอดภัยและรู้สึกว่าคนที่อยู่บริเวณนั้นสามารถไว้ใจได้เท่านั้นหก กัดเบาๆถ้าเจ้าเหมียวกัดนิ้วของคุณแสดงว่าพวกมันกำลังแสดงความรักอยู่พวกมันไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายคุณหรอกนะทั้งนี้ต้องเป็นการกัดหรืองับเบาๆไม่ทำให้เจ็บเหมือนการกัดแบบจงใจทำร้ายเจ็บ นวดตัวเจ้าของถ้าสมมุติว่าเจ้าเหมียวกระโดดขึ้นมาบนตัวคุณแล้วใช้ขาหน้าทั้งสองข้างนวดตัวคุณพวกมันไม่ได้อยากจะเป็นหมอนวดอะไรหรอกนะ นั่นเป็นพฤติกรรมการแสดงความรักที่พวกมันเรียนรู้มาจากแม่เมื่อตอนที่พวกมันยังเป็นลูกแมวตัวเล็กๆอยู่ต่างหากแปด ส่งเสียงกรนแมวจะส่งเสียงกรนเมื่อพวกมันรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจ ถ้าคุณเล่นเกาพุงหรือลูบขนให้แล้วเจ้าเหมียวหลับตาส่งเสียงกรนแสดงว่าพวกมันกำลังมีความสุขและพร้อมที่จะอยู่กับคุณเก้า เลียตามผมและใบหน้าไม่บ่อยนักที่เจ้าเหมียวจะเลียตามร่างกายของมนุษย์พวกมันจะทำพฤติกรรมเหล่านี้กับแมวหรือสัตว์อื่นซะมากกว่าซึ่งเป็นที่รู้กันว่าพฤติกรรมนี้เป็นการแสดงความรักของแมว และถ้าพวกมันทำพฤติกรรมเหล่านี้กับคุณแสดงว่าพวกมันรักและรู้สึกไว้ใจคุณอย่างสุดหัวใจไปเลยละสิบ เอาหัวชนดูเหมือนว่าการเอาหัวชนกันจะเป็นการทักทายและการแสดงความรักของพวกเจ้าเหมียว ซึ่งพวกมันจะทำกับแมวด้วยกันเท่านั้น ถ้าคุณได้รับการสัมผัสแบบนี้จากเจ้าเหมียว แสดงว่าพวกมันกำลังอธิบายความรู้สึกรักใคร่และแสดงความเป็นเจ้าของกับคุณอยู่ สิบเอ็ด นั่งบนส่วนต่างๆของร่างกายนอกจากบนตักแล้วการนั่งบนส่วนอื่นๆของร่างกายอย่างเช่นขึ้นมานั่งบนหลังหรือท้องเวลาคุณนอนหรือขึ้นมานอนบนหัว ถึงแม้ว่าจะแปลกๆไปหน่อยแต่รู้ไว้เลยว่าเจ้าเหมียวกำลังบอกรักคุณอยู่นะ สิบสอง บอกรักผ่านหางหางถือเป็นเครื่องบอกอารมณ์ของพวกเจ้าเหมียวเลยก็ว่าได้ ลักษณะหางของพวกมันจะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับอารมณ์ในขณะนั้น ถ้าเจ้าเหมียวเจอหน้าคุณแล้วพวกมันยกหางชี้ตรง ปลายหางแกว่งเล็กน้อย แสดงว่าพวกมันกำลังแสดงความรักต่อคุณอยู่นะ สิบสาม วิ่งมารับที่หน้าประตูเช่นเดียวกับเจ้าตูบเมื่อคุณกลับมาถึงบ้านพวกมันจะชอบวิ่งมารับที่หน้าประตู เจ้าเหมียวก็เช่นกัน ถ้าคุณเปิดประตูเข้ามาแล้วเจอพวกมันนั่งคอยอยู่หรือวิ่งออกมารับตอนที่ได้ยินเสียงคุณ แสดงว่าพวกมันดีใจมากๆที่คุณกลับมา สิบสี่ กระพริบตาช้าช้าใส่อาจจะดูเหมือนเป็นพฤติกรรมปกติที่เจ้าเหมียวจะมองแล้วกระพริบตาใส่คุณ แต่ถ้าหลังจากกระพริบตาแล้วพวกมันยังมองคุณอยู่แสดงว่าพวกมันกำลังแสดงความรัก เทียบแล้วก็เหมือนกับการจูบแสดงความรักของคนเลยทีเดียว สิบห้า ตามมานอนใกล้ๆแมวจะชอบนอนในที่ที่พวกมันรู้สึกปลอดภัย ฉะนั้นแล้วถ้าเจ้าเหมียวตามมานอนใกล้ๆคุณเวลาที่คุณกำลังทำงานหรือนอนก็อย่ารำคาญไปเลยนะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ